เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ NBT รวมใจคนไทยบ่ทิ้งกัน เว้าเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงเนาะ สงกรานต์ผ่านไปแล้ว แต่ว่าหลังจากสงกรานต์ผ่านไปแล้วปุ๊บ บางคนต้องไปโรงพยาบาล บางคนต้องไปโรงพัก บางคนต้องไปศาลครับ เพราะว่ามีคดีตามมาครับ รถชนกันแน่ ยิงกันแน่ ตีกันแน่ ฆ่ากันแน่ครับ ย้อนหยังครับ เหล้าครับ ไปเบิ่งเลยว่ามันตีกันนี่มีเหล้าบ่ในร่างกายของผู้ที่ทำร้ายเขา แล้วก็ผู้ถูกทำร้ายนะครับ ผู้บาดเจ็บ ผู้เสียหายนะ ไปเบิ่ง ไปตรวจเบิ่ง เหล้าทั้งนั้นครับ แต่ว่ามื้อเช้าเบิ่งข่าวสะท้อนใจนิดหนึ่งเด้อ บอกพี่น้องฟัง มีฝ่ายปกครอง เขาไปตรวจจับมอไซค์เสียงดัง วัยรุ่นมันขี่มานะ เสียงดัง เขาก็เลยโบกแล้วจับเลย บัดนี้เขาเฮ็ดแนวใดฮู้บ่ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นข่าวอยู่สมัยหนึ่ง ก็คนก็โจษจันหลาย แต่ตอนนั้นมันยังบ่ทันมีโซเชียลครับ คนยังบ่ได้มีการกระจายข่าวหรือเผยแพร่ความเห็นต่างๆ คือปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนั้นฝ่ายปกครองจับแล้วปุ๊บ บัดนี้ก็เอาหมอวัยรุ่นนี่ครับ กดมันลงครับ เต็กมันลง ดันมันลงครับ ข่มเหงมันนั่นล่ะ ให้มันนั่งลง ก้มลง แล้วก็ให้อีกผู้หนึ่งเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์เสียงดังๆ นั่นใส่หูมัน เบิ่งติล่ะครับ ถามว่ามอไซค์เสียงดังมีความผิดบ่ มีครับ ท่านไปข่วนท่อมันออก เอาไส้มันออก ให้มันเสียงดังๆ ทะเบียนบ่มี พรบ. บ่มี ไปโหลดเฮ็ดล้อน้อยยางน้อย ไปปาดเบาะปาดหยัง เฮ็ดให้อุปกรณ์ส่วนควบมันผิดแผกไป ไฟเลี้ยวไฟหน้าบ่มี ป้ายทะเบียนบ่สวมมา ดำเนินคดีไปเลยครับ ตาม พรบ. จราจร ตาม พรบ. รถหยังก็ว่าไป ถ้าเป็นรถยนต์ก็จับไป ดำเนินคดีไป มอไซค์ก็ปรับไป ท่านมีสิทธิ์ที่จะไปเร่งเครื่องมอไซค์ใส่หูลูกเขาบ่ แม่นบ่ครับ มีตำรวจหรือฝ่ายปกครองมีอำนาจเฮ็ดได้บ่ มีกฎหมายให้ท่านเฮ็ดบ่ ว่าถ้ามีกรณีแบบนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือขนส่งสามารถดำเนินการใช้ศาลเตี้ยได้เลย จับมันนั่งลง มันบ่ยอมก็กดมันลง แล้วก็เร่งเครื่องมอไซค์ใส่หูมัน 30 เทื่อ จนกว่าหูมันจะแตก หรือให้ควันเข้าตามันให้มันแสบตา หรือให้มันฮ้องเสียงหลง ให้มันเข็ดแล้วหลาบแล้วหลาบแล้ว สิบ่เฮ็ดอีก ผมสิไปใส่ท่อให้มันเสียงเงียบเสียงสงบขึ้น มีกฎหมายมีอำนาจให้ท่านเฮ็ดได้บ่ครับ เขาก็โจษจันในโลกอินเทอร์เน็ตครับ บางคนก็บอกว่า สมควรแล้ว วัยรุ่นมันต้องเจอแน่ครับ ถ้าเป็นลูกท่านนะครับ ท่านจะพอใจบ่ ผู้ไปแสดงความเห็นแบบ บางคนก็บอกว่าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ อันนี้เรื่องนี้เป็นฝ่ายปกครองเนาะ เฮ็ดเกินกว่าเหตุบ่ ถ้าลูกเขาหูแตกหูดับเฮ็ดจั่งใดครับ มันแม่นเด้ครับ แก้วหูคน เสียงมอไซค์มันแผดดัง มันแฮง แม่นบ่ครับ โอ้โห จักเดซิเบลเฮาบ่ฮู้ แต่ว่าเขาขี่ผ่านหน้าบ้านเฮา เสียงดังๆ นั่นครับ หูเฮาก็อยู่ไกลกับเสียงอยู่ เฮาก็หนวกหูซื่อ แต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นทำลายแก้วหูเฮา เพราะมันยังอยู่ห่างอยู่ครับ หนวกหูอยู่ยอมรับ แต่ว่าบ่ถึงขั้นเฮ็ดให้แก้วหูเฮาเสียหายหรือดับหรือหูหนวก บ่ถึงขั้นนั้นครับ แต่ว่านี่เอาหูคนนี่ไปอยู่ใกล้ๆ เสียงรถเร่งเครื่อง วัยรุ่นหลังจากที่เขาดับเครื่องแล้ว เขาเอามันยืนขึ้นแล้วนี่ มันเป็นงงๆ เป็นแบบ โอ้โห จับเบิ่งหูเลย เผลอๆ หูแตกนะครับ แก้วหูแตก ท่านจะไปรับผิดชอบลูกเขาจั่งใดครับ ในการที่ท่านไปเร่งมอเตอร์ไซค์ใส่หูลูกเขานั้น ทั้งควันอีก ทั้งเสียงอีก เขาเป็นคนพิการมา ท่านจะรับผิดชอบจั่งใดครับ หูคนข้างหนึ่งผมบ่ฮู้ว่าหลายปานใดนะครับ หูหนวกอะ ไผก็หวงแหน มีสองตาสองหู มีแขนมีขาท่อกัน อยู่ซื่อเขาเร่งมอไซค์เสียงดัง ท่านตัดนิ้วเลย ท่านเอาแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเลย ไปจอบเบิ่งเขาอาบน้ำหรือไปลวนลามด้วยสายตา จกตาออกมาเลย มันเฮ็ดได้บ่ครับ ก็ต้องส่งดำเนินคดีตั๊วละ ข้อหาหยังว่าไป มีกฎหมายกำหนดกฎเกณฑ์บทลงโทษ ครอบคลุมเบิดล่ะครับ อันนี้ก็ผมว่ามันก็เกินไป เบิ่งข่าวแล้วก็สลดหดหู่เนาะ หัวหน้าครับ ของฝ่ายปกครองนั่น ท่านต้องพิจารณาลูกน้อง ท่านบอกใหม่นะครับ ท่านจะสะใจ ท่านจะโมโห โอ้โห เขาเล่นน้ำกันดี บักนี่ขี่มอไซค์มาเสียงดังเร่งนี่ต้องเอามันแน่ล่ะ ให้มันหลาบมันจำ ให้มันฮู้เลยว่าคนเดือดร้อนส่ำใด นั่นบ่ครับ ก็ลงโทษเขาติล่ะครับ ก็ปรับเขา ก็ว่ากล่าวตักเตือนเขาส่ำลูกส่ำหลาน นั่นบ่ครับ อย่าไปเฮ็ดแนวนี้ ก่อนหน้าเนี่ยเคยมีการเฮ็ดแบบนี้ล่ะ สมัยก่อน จับได้หลายคนเรียงกันเลยครับ เอาโจวัยรุ่นนั่งลงแล้วก็เร่งเสียงมอไซค์ใส่แบบนี้ แต่ตอนนั้นเป็นตำรวจเฮ็ดครับ ก็ตั้งด่านแบบนี้ล่ะ นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซ้ำเด้ ตอนนั้นมันยังบ่ทันมีอินเทอร์เน็ต เฟซบุ๊ก มันบ่ทันกระจายความบ่ถูกต้องแบบ ผมถือว่าบ่ถูกต้องนะ เขาเฮ็ดผิดมา ซั่นสิมีศาล มีตำรวจ มีค่าปรับ มีการดำเนินคดี เฮ็ดหยังซั่น เขาไปลักของก็ตัดมือโลด บ่ต้องส่งฟ้องศาล ตัดมือแล้วก็มันไปส่งโรงพยาบาล ให้มันคนมือขาด มันจั่งลักของคนบ่ได้ มันเฮ็ดอันใดบ่ดีก็จัดการมันแบบนั้นเลย ลงโทษไปเลย ให้สังคมลงโทษไปเลย หรือให้เจ้าทุกข์ผู้เสียหายพ่อแม่เขาลงโทษเลย มึงฆ่าลูกกู กูฆ่าลูกมึง จั่งซี้เลยบ่ครับ คือสิมีศาล คือสิมีตำรวจซั่น เขาคือสิเฮ็ดสำนวน คือสิมีทนาย คือสิมีการต่อสู้คดีอยู่โรงอยู่ศาล คือสิมีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าไผผิดไผบ่ผิด ลางเทื่อยิงเขานั่นบ่แม่นว่าคนยิงผิดเด้ เขาอาจจะป้องกันโตก็ได้ ก็ต้องพิสูจน์กันว่าเป็นการป้องกันชอบด้วยกฎหมายบ่ ถ้าเป็นการป้องกันชอบด้วยกฎหมายบ่มีความผิดเด้ครับ บ่มีความผิดเลย ตายถิ่มตายฟรีเลย ครับ สามารถป้องกันชีวิต ทุกคนฮักชีวิตเบิด เขาสิมาฆ่าผม ผมก็เลยฆ่ามัน บักฆ่าบักที่มันจะฆ่าผมนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเขาอยู่ซื่อๆ เขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ย่างไปยิงหัวเขา เพราะผมคันแข้วไง ผมซังมันบักอันนี้ มันซดก๋วยเตี๋ยวเสียงดังสิ ผมก็ต้องรับโทษไป ผมอ้างป้องกันได้บ่ล่ะ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้ผมเลย แต่ว่าคนบุกรุกเข้ามาในบ้านผม ถือปืนถือมีดแล้วยิงเข้ามาในบ้านผม สิแทงผม ผมก็สวนแล้ว ผมก็ป้องกันโตเด้ ป้องกันครอบครัวผม ลูกเมียผม ทรัพย์สินผมว่ะ กฎหมายจะบ่ให้อำนาจผมป้องกัน ชีวิตร่างกายทรัพย์สินของผมได้เลยบ่ครับ เขาก็บัญญัติไว้ในกฎหมายอยู่ ในประมวลกฎหมายอาญาอยู่ การป้องกันถ้าชอบด้วยกฎหมายบ่มีความผิด แต่บางอย่างมีความผิดแต่บ่ต้องรับโทษ หรือมีความผิดแต่ว่ารับโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นก็ได้ กฎหมายมันเป็นขั้นบันไดอยู่ แต่เจตนาฆ่าเขาเลยเอาเต็มๆไปเลย โทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุก 20 ปี แต่ว่าถ้ามีเหตุว่าเป็นหยังจั่งฆ่าเขา แบบตำรวจวิสามัญฆาตกรรมพ่อค้ายาเสพติดครับ นำจับมันไล่ล่ากัน มันยิงสู้ มันฟาดระเบิดใส่ วีระเบิดใส่ ตำรวจก็สวนเลย ถ้าตำรวจบ่ยิงมัน มันก็ยิงตำรวจ แล้วพวกนี้มันมีอาวุธสงครามบางเทื่อนะครับ ก็เป็นวิสามัญฆาตกรรม ก็คือพ่อค้ายาเสพติดตายฟรี ตาย ตำรวจเขาก็ฮักชีวิตเขาคือกัน บ่แม่นว่าเป็นตำรวจ แม่นบ่ครับ มีเครื่องแบบ แล้วก็บ่ย้านตายเด้ครับ ตำรวจก็ย้านตายเด้ครับ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปโรงพยาบาลคือกันเด้ ตำรวจก็ย้านคือกัน ย้านเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ ถึงแม้ว่าจะได้ปูนบำเหน็จ สามขั้น เจ็ดขั้น แปดขั้น หยังก็แล้วแต่ เขาก็บ่อยากได้เด้บำเหน็จแบบนี้ เขาก็บ่อยากได้ขั้นแบบนี้เด้ เป็นนายสิบตายปุ๊บได้เป็นนายพล เขาก็บ่เอาเด้ครับ เขาอยากได้นายพลตอนมีชีวิตอยู่นี่ครับ เขาบ่อยากได้ตอนตาย เพราะมันเฮ็ดหยังบ่ได้ ตายแล้วลูกเมียเขาก็เสียใจ แม่นบ่ล่ะ ดังนั้นแล้ว เขาก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกัน ทุกชีวิตมีสิทธิ์ป้องกันตัว บางอย่างเฮาเข้าใจผิดไปรวมถึงสิงสาราสัตว์ไปเลยเด้ เฮาก็เข้าใจผิด สำคัญผิดไป แบบว่ากฎหมายนี่ คือจั่งดูแลสิงสาราสัตว์ ฮักมันเกินไป ไปแตะต้องมัน ไปตีมัน ไปเตะมันนี่บ่ได้เลย ติดคุกเลย กลับตรงข้ามไปตีคนเตะคน บ่ติดคุก เคลียร์กันได้ บ่เอาเรื่องเอาราว หรือตำรวจปรับไปสองฝ่ายจบ แต่ว่าถ้าไปทำสิงสาราสัตว์ โอ้ โทษหนักเหลือเกิน เฮาอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เจ้าของหมาก็ดี หรือหมาตัวใดแมวตัวใดก็อย่า หรือสิงสาราสัตว์ ถ้ามันฟังออกนะครับ ให้เข้าใจนำว่ามนุษย์นี่สามารถป้องกันตัวได้จากภัยต่างๆ ภัยมันมาหลายทางครับ ภัยธรรมชาติก็มี ภัยจากคนนำกันก็มี สิงสาราสัตว์ก็มี แม่นบ่ครับ ทีนี้ถ้าหมามันแล่นมา มันสิมากัดเขานะครับ หมาตัวใหญ่พันธุ์ใดก็แล้วแต่สิมากัดเขา แม่นบ่ครับ เขามีไม้อยู่ในมือ เขาก็เลยฟาดไปเทื่อหนึ่ง ถืกหมาตายเลย ถามว่า พรบ.คุ้มครองสัตว์ ถ้าการทำทารุณโหดร้ายสัตว์มีความผิดตามกฎหมาย ถือว่าเฮาตีหมาตาย บางเทื่อจะเอาข้อกฎหมายมาจับก็ว่าเฮานี่ คนบ่ค่อยเข้าใจเนาะ ก็เข้าใจว่าเฮานี่ต้องติดคุกแล้ว ไปตีหมาเขาตายอะครับ แต่ในทางตรงกันมันแล่นกระโจนเข้ามา หมาตัวใหญ่ครับ เห็นบ่ เคยมันกัดคนน่ะ มันบ่ปล่อยเลย มันกัดแล้วมันสีดเนื้อหลุดเป็นตอนเลย เฮาก็อาจจะตายได้ จักเป็นหมาว้อหมาดีเฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็มีไม้เฮาก็ฟาดไปเทื่อหนึ่ง สิว่าเฮาทารุณกรรมสัตว์ได้บ่ ทำลายสัตว์ตาม พรบ.คุ้มครองสัตว์ได้บ่ ประมวลกฎหมายอาญาเขาก็บอกอยู่ว่าเฮาสามารถป้องกันสิทธิ์ของเฮาได้ แม่นบ่ครับ จากการกระทำอิหยังก็แล้วแต่ที่เฮ็ดให้เฮาได้รับอันตราย บ่ว่าเป็นภัยหยังก็แล้วแต่ เฮาป้องกันตัวเฮาได้เด้ครับ หมาสิมาหากัดคนฟรีๆ โดยที่เฮา หมาแล่นมาหาเฮา เฮาต้องยืนตรง เฮาต้องนั่งลง หรือเฮาต้องให้มันกัด เพราะว่าเฮาไปซูนมันปุ๊บเฮาติดคุก <laughs> มันบ่แม่นเด้ครับ ขนาดคนสิฆ่าเฮายังยิงคนตายได้ บ่มีความผิด ถ้าเป็นการป้องกันชอบด้วยกฎหมาย ประสาหยังกับหมาสิจะมากัดเฮา เฮาสิป้องกันตัวบ่ได้ ยิงมันบ่ได้ เฮ็ดได้ครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ของมัน มันบ่ได้มาระรานเฮา บ่ได้ไล่กัดเฮา แม่นบ่ครับ มันอยู่ของมันแล้วเฮาไปเอาเชือกคล้องคอมัน เฮาลากไป เฮาไล่ตีมัน เอาไฟจุด เผาหางมันเล่นจังซี้ หรือเอาน้ำร้อนสาดมันจังซี้ อันนี้ก็สมควรนะครับ มันอยู่ของมันเมาะๆ แมะๆ แน่บ่ล่ะ ท่านต้องเข้าใจนำครับว่ากฎหมายเขาก็มีเหตุมีผลของเขา บ่แม่นว่าคันหมามากัดคนป้องกันหยังบ่ได้เลย หมากำลังสิแล่นมางับลูกเฮา ลูกเฮา 3 เดือนอยู่ เฮานอนอยู่เปล มันแล่นมา มันขย้ำลูกเฮาแล้วแผลหนึ่งเนี่ย มันอีกสามตัวกำลังแล่นเข้ามา เฮามีปืนเฮาก็ยิงป้องกันลูกเฮา สามารถเฮ็ดได้บ่ครับ ผมถามเนี่ย ถ้าเป็นลูกท่าน ท่านจะป้องกันลูกท่านบ่ ท่านมีหยังท่านก็ต้องเอามาล่ะครับ หยิบฉวยมาเลย มีค้อน ท่านค้อนเอาค้อน มีพร้ามีมีดก็ต้องป้องกันละ แม่นบอกว่าเหตุการณ์มันฉุกละหุก มันกะทันหัน ก็ต้องป้องกันชีวิตลูกเฮา แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าถ้ามันอยู่ของมันจังซี้ครับ หมาบ่ ตัวน้อยๆ หนึ่งบ่ได้กัดไผครับ บ่แม่นพันธุ์ดุพันธุ์โหดร้ายหยังเลย ต้องเบิ่งข้อเท็จจริงเป็นเรื่องไป แม่นบ่ครับ ท่านอย่าไปสำคัญผิดนะครับ ว่ากฎหมายมันมีช่องของมันอยู่ บ่แม่นว่าทุกอย่าง โอ้โห ไปแตะต้องหมาหยังก็บ่ได้เลย แมวก็บ่ได้ สิงสาราสัตว์หยังเฮ็ดบ่ได้เลย พรบ. โอ้โห มันคือออกมาแนวนี้วะ มันคือฮักแต่สัตว์แต่หมา บ่แม่นครับ มีเหตุผลของมันอยู่ เอาเหตุผลว่ากัน เวลาเขาดำเนินคดีลงศาล เขาเบิ่งเหตุผลอยู่ ศาลเพิ่นก็เบิ่งอยู่ครับ เบิ่งข้อกฎหมายอยู่ เอ้า แถมให้ บาดนี้ เรื่องสำคัญผิดนี่ครับ นี่ผมยกตัวอย่างเลย ช่วงสงกรานต์นี่ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มบ่นอน นั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้าน นี่เหตุเกิดใกล้ๆ นี่ครับ แถวนี่แหละ ศรีสะเกษบ้านเฮานี่แหละ ศรีสะเกษกันเองนี่ นั่งกินเหล้ากันอยู่ วัยรุ่นขี่มอไซค์มาสองคน 16 17 ปี หมอหนึ่งนั่นอายุ 28 ปี เข้าใจว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาต เป็นคู่อริ ขี่มอไซค์ผ่านหน้าบ้าน มันก็สิเร่งเครื่องหยังของมันแน่เนาะ ขี่มอไซค์มันบ่เสียงเงียบอยู่แล้วล่ะ รถวัยรุ่น นี่แหละครับ ลูกซองนำเลย เบิดแปดนัดยิงเข้าไปเลย ตายคาหม่องเทื่อหนึ่ง ผู้หนึ่งแหม บาดเจ็บสาหัสอีกผู้หนึ่ง ตอนนี้หมอว่าผ่าตัดก็บ่ได้ ยิงเข้าถืกนี่ครับ หัว ถืกเส้นประสาทสำคัญ ถืกสมอง ผ่าตัดก็บ่ได้ครับ ถ้าผ่าปุ๊บตายปั๊บเลย ถ้าปล่อยไปก็รักษาบ่ได้ ก็ต้องประคองไปแบบนี้ครับ ซึ่งเข้าใจว่าบ่ได้แช่งลาวนะ ขอให้ลาวเซาซะ น้องนุ่งลูกหลานเอ้ย ให้เจ้าเซาซะ ให้หมอเก่งรักษาเจ้าเด้อ แต่ว่าหมอเพิ่นวินิจฉัยแล้ว ว่าต้องประคองไป และสุดท้ายแล้วก็ครับ ต้องเสียชีวิต เพราะว่ามันถืกหม่องสำคัญเลยครับ อีกผู้หนึ่งตายเลย บ่ต้องเว้าถึง หมอยิง ยิงแล้วเพิ่นก็หนีไปตั้งหลักแล้วก็บ่มอบตัว เขาถามว่าคือไปยิงเขา มีเรื่องมีราวกันบ่ บ่ เข้าใจผิด สำคัญผิด สำคัญผิดก็คือเข้าใจผิดนั่นล่ะ ภาษากฎหมายเอิ้นสำคัญผิด แต่ว่าคันพี่น้องป้องปายนี่ก็ใช้คำว่าเข้าใจผิด เข้าใจผิด บัดนี้หมอยิงเขานี่อ้างได้บ่ว่าบ่ได้เจตนาที่จะฆ่าหรือยิงสองคนนี่ดอก เพราะว่าบ่ฮู้จักกัน บ่มีเรื่อง แต่เข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นศัตรู อ้างเพื่อจะบ่ต้องรับผิดในข้อหาฆ่าคนตาย แล้วก็พยายามฆ่านะครับ เห็นบ่ ถ้าเบิ่งดีๆ ก็อาจจะเบิ่งว่า บ่แม่นตัวนี้ บ่แม่นคู่อริเฮาตัว มันคือกันซื่อๆ แม่นบ่ครับ หรือเป็นข้ออ้างซื่อๆ มื้อนั้นเมาไม้ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว ปืนอยู่ใกล้มือ เห็นไผขี่รถเสียงดังแน่ยิงเขาโลด แล้วพอตำรวจจับได้ปุ๊บก็บอกว่า เข้าใจว่ามันเป็นศัตรู สมมุติว่าลาวคิดแบบนั้นอีหลี คิดว่าเป็นศัตรูของลาวอีหลีเลย แต่ว่ามันบ่แม่นหมอนั่นติละบาดนี้ เข้าใจผิด คิดว่าหมอที่ยิงเขาเนี่ยเป็นศัตรู ที่จริงมันบ่แม่นนะครับ ลาวเข้าใจผิด อ้างได้บ่ว่าผมเข้าใจผิด ผมบ่ต้องรับโทษ พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ทีนี้ทางอาญานะครับ การกระทำความผิดทางอาญามันต้องมีเจตนาเด้ จั่งจะต้องรับผิดรับโทษตามกฎหมาย ต้องมีเจตนาครับ เว้นแต่เป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องประมาท และกฎหมายกำหนดไว้ว่าประมาทแบบนี้ต้องรับโทษ ประมาทแบบนี้ต้องรับผิด ถ้าเขาบ่เขียนไว้เกี่ยวกับเรื่องว่าประมาทว่าต้องรับผิดก็บ่ต้องรับผิดเด้ครับ ประมาทให้คนตายมี บาดเจ็บมี ประมาทเฮ็ดให้เสียทรัพย์บ่มีเด้ครับ มีแต่ต้องเจตนาเฮ็ดให้เขาเสียทรัพย์ ทางอาญาประมาทเฮ็ดให้เสียทรัพย์บ่มี แบบเฮาบ่ระมัดระวังแล้วไปถืกรถราเขา ทรัพย์ก็เสียหาย บ่ระมัดระวัง เผลอเลอนะครับ เฮาบ่ได้เจตนาให้รถเขาพังเพ แต่ว่าเฮาประมาท บ่ระมัดระวัง ที่มาแจ้งข้อหาว่าเฮาทำให้เสียทรัพย์ เป็นคดีอาญา บ่ได้ครับ เพราะกฎหมายบ่ได้เขียนไว้ว่า ประมาทเฮ็ดให้เสียทรัพย์มีความผิด ก็บ่มีความผิดทางอาญาครับ ประมาทเฮ็ดให้เสียทรัพย์ แต่ทางแพ่งก็ต้องรับผิดชอบ ว่าอาจจะฟ้องว่าท่านละเมิด ท่านเฮ็ดให้ทรัพย์สินเขาเสียหาย เพราะว่าละเมิดนี่ทั้งจงใจ ทั้งประมาทเลินเล่อ ทั้งตั้งใจทุกอย่างเลย คำว่าละเมิดนี่ ท่านจะจงใจก็ผิด ประมาทเลินเล่อก็ผิด บ่จงใจก็ผิด ทางแพ่งนะครับ แต่ทางอาญาต้องเบิ่งว่ากฎหมายเขียนไว้โดยเฉพาะบ่ว่าเฮ็ดแบบนี้ต้องรับผิดในข้อหาประมาทนะ ดังนั้นแล้วหลักการมันคือกระทำความผิดทางอาญาต้องมีเจตนา เว้นแต่เป็นการกระทำความผิดโดยประมาทและมีโทษที่เขากำหนดไว้โดยเฉพาะเลย บาดนี้หมอนี่เจตนาเป็นแบบใดครับ นั่งกินเหล้าอยู่ มีปืนอยู่ใกล้มือ ขี่มอไซค์ผ่าน เสียงดังเร่งเครื่องใส่ เจตนามึงตายละ เอามึงแท้ละ เจตนาฆ่าคนเนี่ย เอาปืนนะครับ อาวุธปืนเป็นอาวุธร้ายแรง บ่แม่นปืนยิงตามงานวัดเด้ครับ ยิงเอาตุ๊กตานั่นนะครับ บ่แม่นแนวนั้นเด้ อาวุธปืนเป็นอาวุธร้ายแรง ยิงถืกแล้ว โอ้ย เจ็บๆ คันๆ บ่แม่นเด้ครับ ตายเลยครับ นี่ปืนลูกซองนะครับ โอ้โห กระชากยิงแบบในหนังเลย ท่าดีขนาดนี้ ตั้งท่ายิงเลย เบิดไปแปดนัด ก็แสดงว่าเจตนาของหมอคือเจตนาฆ่าคน เจตนาจะฆ่าคู่อริ เจตนาบ่ดีครับ จะฆ่าคู่อริ ปรากฏว่ามันบ่แม่นคู่อริ มันเป็นคนอื่นครับ คู่อริอาจจะชื่อนาย ก เจตนาจะฆ่านาย ก แต่ว่ามันบ่แม่นนาย ก มันเป็นนาย ข บัดมันทรงคือกัน ข้ออ้างเขานะ ว่าสำคัญผิด เข้าใจผิด กฎหมายบอกว่าอ้างบ่ได้ว่าบ่มีเจตนา เจตนาบ่ดีจะเฮ็ดกับอีกคนหนึ่ง แม่นบ่ครับ แต่ว่าไปเฮ็ดกับอีกบุคคลหนึ่ง จะอ้างว่าบ่มีเจตนา ยิงผิดคน ฆ่าผิดคน เพื่อบ่ต้องรับโทษ บ่ได้ครับ จบ เพราะเจตนาเจ้ามันบ่ดีอยู่แล้ว เจ้าจะสำคัญผิดจั่งใดก็เรื่องของเจ้า ถึงมันเป็นคู่อริของเจ้าอีหลีแม่นบ่ สมมุติว่าหมอที่ถูกยิงเนี่ยเป็นคู่อริ ซังกันมา 20 ปีแล้ว วันนั้นมันขี่รถผ่านพอดี จัดการเลย เป็นโตแท้เลย ยิงถืกหมอ ก เป็นคู่อริตายเลย ท่านก็ต้องรับโทษอยู่แล้ว ข้อหาฆ่าคนตายอยู่แล้ว คู่อริ แต่ว่ามันบ่แม่นหมอ ก แล้วมันเป็นหมอ ข หมอ ข ก็ตาย ก็ฆ่าคนคือกันตั๊วครับ เพราะเจตนาท่านจะฆ่าคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันผิดคน ท่านจะมาอ้างว่าบ่มีเจตนาฆ่า มันเว้าได้อยู่ แต่กฎหมายบอกว่า เว้ย บ่ได้ดอก เขาเขียนไว้ชัดเจนเลย เจตนาเจ้ามันเจตนาโจร เจตนาร้าย เจตนาฆ่าคน แล้วมันก็สมประสงค์เจ้าแล้ว เขาตายอีหลี ถ้าบ่ตายก็พยายามฆ่าไป เห็นบ่ครับ นั่นแล้วท่านจะไปต่อสู้ว่าสำคัญผิดหรือเข้าใจผิดบ่ได้หรอกครับ ตามที่เราบอกนะครับ ว่าผมยิงอีหลีครับ แต่ผมเข้าใจผิดว่ามันเป็นคู่อริ อ้างบ่ได้ครับ อย่าไปอ้างแนวนี้ อย่าไปอ้างแนวนี้ครับ ในการต่อสู้คดี ติดคุกซื่อๆ ครับ อันนี้คือสำคัญผิดในโตบุคคลนะครับ ตั้งใจจะตีหัวนาย ก ไปตีหัวนาย ข แบบนี้ครับ แม่นบ่ล่ะ หรือไปใส่กับทรัพย์ก็ได้เด้ เข้าใจว่ารถคันนี้เป็นรถของคู่อริครับ รถเขางาม เพราะพ่นสีมาใหม่ๆ เลย หรือซื้อใหม่ๆ ป้ายแดงเลย เข้าใจว่าเป็นรถนาย ก นะ เขาจอดไว้อยู่ตลาด เขาเห็นพอดี เฮ้ย รถหมอ ก ตัวนี้ ซังหมอ ก เฮ็ดคนบ่ได้ เฮ็ดรถเว้ย เอาเหรียญบาทแล้วครับ ไปขูดรถ หรือกุญแจรถนี่ขูดอ้อมรถเลย มันมีวงจรปิดนี่แหละถ่ายเห็น ตำรวจก็จับไป พอจับไปปุ๊บบอกว่า ผมบ่ได้ตั้งใจไปขูดรถนาย ก ผมตั้งใจขูดรถคู่อริผม ถ้าบ่โม้ผมก็บ่เฮ็ดดอก แต่เจตนาเจ้ามันบ่ดีอยู่แล้ว เจตนาจะทำให้เขาเสียหายทรัพย์สินเขานั่น ปรากฏว่ามันไปขูดรถผิดคันครับ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถของคู่อริ ที่แท้มันบ่แม่น เป็นรถของคนอื่นเขามาจอดอยู่ตลาดนะ อ้างบ่ได้ แบบเดียวกันกับยิงคนเลย ใส่กับทรัพย์สินก็ได้ครับ เพราะเจตนาท่านคือจะเฮ็ดให้ทรัพย์สินเขาเสียหาย มีเจตนาอยู่แล้วครับ เจตนา อ้างว่าบ่มีเจตนาบ่ได้เด้ ไปยิงเขาตาย ยิงนาย ก แต่ว่าไปยิงนาย ข สิอ้างว่าผมบ่มีเจตนาฆ่านาย ข มันบ่แม่นครับ มันเจตนาบ่ดีมาแต่แรกแล้ว เจตนาจะฆ่าเขามาแต่แรก เบิ่งเจตนาของผู้กระทำตั้งแต่แรกเลย ถ้าเจตนาดีก็บ่หายิงคนตั๊ว ก็นั่งกินเหล้าไป ทีหลังเขาขับรถแฮงก็แล้วไป เรื่องของเขาก็ฮ้องด่ากันก็จบไป อันนี้ไล่ยิงเขาเป็นเอาตายเลยครับ เราก็บ่เคยมีเรื่องโกรธเคืองกันมาก่อนอิหยังก็แล้วแต่นะครับ มันก็บ่น่าเกิดเหตุเด้ มันย้อนหยังครับ ย้อนเหล้าผมว่า แล้วก็อาวุธปืนหาง่ายเหลือเกินประเทศไทยเฮา ลูกซองครับ ผมแนมเบิ่งแล้วมันก็บ่แม่นปืนเฮ็ดเองเด้ เบิ่งทรงมันเป็นปืน โอ้โห จักปืนไผล่ะ เขาว่าตามภาพข่าวเนาะ มันเป็นปืนตำรวจเด้ เอามาแต่ไส ก็เป็นปืนซื้อมา เป็นอาวุธที่เขาซื้อขายกัน ก็หมายความว่ามีโรงงานผลิตออกมา แม่นบ่ครับ อาจจะเป็นปืนของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แล้ว บ่แม่นปืนแบบเฮ็ดเองเด้ ปืนเขาควาย ปืนยิงเทื่อละนัดเด้ มันยิงแบบกระชากเลยครับ ลูกซองปกติมันก็ห้านัดบ่แม่นบ่ครับ ลูกซองห้านัด แต่มันยิงแปดนัดก็แสดงว่ามันยิงแล้วมันต้องไปบรรจุกระสุนอีกสามนัด หรือบรรจุเข้าไปห้านัด แต่ยิงออกไปอีกสามนัด เหลือสองนัด หรือเป็นลูกซองแปดนัดบ่ครับ ยิงจนเบิดแม็กเลย แปดนัด ก็แล้วแต่ยี่ห้อหรือรุ่นเขาเฮ็ดครับ แต่ปกติแล้วก็มีแต่ลูกซองห้านัด ยิงแล้วก็ชากออกไปเลย ลูกเลือดมันน่ะ ลูกมันก็ดีดออก อันใหม่มันก็เข้าไปในรังเพลิง ปกติว่าเป็นปืนเฝ้าสวน ปืนเอาไว้คุ้มครองทรัพย์สินอยู่บ้าน ไปพกพาหยังมันก็บ่สะดวก เพราะว่ามัน โอ้ มันกระบอกใหญ่กระบอกยาว หมอนี่เอามานั่งกินเหล้านำครับ แล้วยิงแล้วก็มาเสียใจ มาขอโทษ บ่ได้ตั้งใจ สำนึกผิด บ่เกิดประโยชน์ครับ บ่เกิดประโยชน์ นี่แหละครับ เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลย ว่าอาวุธต่างๆ เอาหนีจากมือ เครียดปานใด ซังปานใดก็ แต่มันเต็มที่ก็กำปั้นแกลลอนนวลกันนี่ครับ จักหมัดสองหมัด โทษมันก็บ่หนักเด้ครับ ตีกันแนวนี้ แม่นบ่ ทะเลาะวิวาทกัน ตำรวจปรับไปผู้ละ 500 จบเมือ มื้อหลังก็ตีกันใหม่อีก อันนี้เอาขวานจามกันก็มี แทงก็มี ตีเขาจนตาแตกก็มี มันก็โพดครับ มันบ้านป่าเมืองเถื่อน เด็กน้อยสองคนนี่ก็จักออกไปหยังครับ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ขี่มอไซค์ไปก็อาจจะไปม่วนปีใหม่หยังเขานี่ละ ตามภาษาเขา ขี่รถไปพอดีจังหวะหมอนี่ก็คิดว่าเป็นศัตรูก็ยิงเข้าไปเลย สำคัญผิดในตัวบุคคลนะครับ แล้วมันยังมีอีกอันหนึ่งสำคัญผิดในข้อเท็จจริง อันนี้สำคัญผิดในตัวบุคคล ตัวคนนะ กเป็นข คเป็นงอจังซี้ ยังมีสำคัญผิดในข้อเท็จจริงอีกครับ สำคัญผิดในข้อเท็จจริง อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเด้ ในข้อเท็จจริงนี่ บางเทื่ออาจจะบ่ต้องรับโทษไปเลย บางเทื่อบ่มีความผิดไปเลย บางเทื่อรับโทษน้อยลงไปเลย เพราะสำคัญผิดในข้อเท็จจริงไง เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ ความจริงมันบ่แม่น เข้าใจบ่ เจตนาอาจจะป้องกันโต แบบผมว่าครับ ขี้ขโมยเข้ามาในบ้าน แม่นบ่ครับ ถามว่าเฮามีสิทธิ์ป้องกันบ่ มีแล้วเนาะ เฮาก็ยิงป้องกัน มันยิงเข้ามาก่อนนัดหนึ่ง เอา เปิดฉากมันยิงเลย เฮาก็สวนไปถืกมันตายจังซี่ครับ ถ้าเป็นขโมยจริงๆ ครับ ถามว่าผู้ยิงเขาตายมีความผิดบ่ ถ้าสู้เรื่องข้อกฎหมายเป็นการป้องกันชอบด้วยกฎหมายเลยครับ ภัยมาถึงโตถึงบ้านแล้ว เฮายิงไป มันยิงมาก่อน เฮาก็ยิงตอบโต้ไป ถืกมันตายนัดเดียวคือกัน เป็นการป้องกันชอบด้วยกฎหมาย แบบที่ผมบอกไปตอนแรก ก็บ่มีความผิด ทีนี้เกิดหมอนั่นมันบ่แม่นโจรขโมย มันเป็นคนอื่นที่มาหาเฮา จังหวะมันมีเสียงปืนโป้งขึ้นมา จักไผยิงก็บ่ฮู้ เฮาก็คิดว่ามันยิงมาใส่เฮา เฮาสำคัญผิดคิดว่ามันเป็นโจร เฮาก็เลยยิงสวนไป ปรากฏว่ามันบ่แม่นโจรครับ มันเป็นหมู่เฮามาหาเฮา แต่มันบ่โทรบอก บ่ไลน์บอกก่อน แล้วจังหวะมันมานั่น เฮาเห็นอยู่แล้วแม่นบ่ครับ แต่ว่ามันตะคุ่มตะคุ่ม บ่ชัดเจนจักไผ จังหวะอาจจะมีอิหยังตก หรือฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเปี้ยง เฮานึกว่ามันยิงมา เฮาเลยสวนไปจังซี้ครับ เฮาสำคัญผิดคิดว่ามันยิงเฮาแล้วมันเป็นโจร มายามวิกาล เอิ้นถามฮ้องถามก็บ่ปากบ่ตีง ข้อเท็จจริงเป็นแบบนั้น นี่สำคัญผิดในข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งมันคนกรณีในที่ผมบอกไปตอนแรก สำคัญผิดในตัวบุคคล แบบนี้ถ้าเป็นการป้องกันชอบด้วยกฎหมายบ่มีความผิดเลย สำคัญผิดในข้อเท็จจริง ถ้าข้อเท็จจริงใดตามกฎหมายเขาว่านะครับ ข้อเท็จจริงใดมันมีอยู่จริง จะเฮ็ดให้การกระทำนั้นบ่เป็นความผิด หรือมีความผิดแต่บ่ต้องรับโทษ หรือมีความผิดแต่รับโทษน้อยลงตามที่กฎหมายกำหนดไว้ แม้ว่าข้อเท็จจริงนั้นมันจะบ่มีอยู่จริงนะครับ แต่ผู้กระทำกระทำไปที่เขาคิดว่ามันมีอยู่จริง แต่มันบ่มีอยู่จริง การกระทำนั้นก็บ่เป็นความผิด หรือรับโทษน้อยลง หรือรับโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้คือกัน ก็ต้องเบิ่งเป็นเรื่องๆไปว่ามันสำคัญผิดจั่งใด แต่อีกเรื่องหนึ่งที่มันมักเกิดขึ้นครับ ผมบอกพี่น้องฟัง ไปล่าสัตว์หรือเข้าไปในป่า เกิดขึ้นเรื่อยขนาดเลย ไปกันสามสี่คน ไปล่าสัตว์ ไปล่าหมูป่า หรือไปยิงนกยิงหยังนี่ ยามกลางคืน ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ เข้าใจว่าเป็นหมูป่า มาล่าหมูป่าเนี่ย ก็ปืนใส่เลยครับ ปรากฏว่าบ่แม่นหมูป่าแล้ว เป็นหมู่เจ้าของ ตายเลย อ้าว เฮ็ดแนวใดล่ะ ยิงถืกหมู่ ก็แล่นลงมาแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ว่าผมยิงถืกหมู่ ผมบ่ได้เจตนา ผมสิยิงหมูป่า มาล่าหมูป่า ไปกันสองสามคน คิดว่ามันเป็นหมูป่า ถามว่าเจตนาลาวเป็นแบบใด ผู้ที่ยิงนะครับ ยิงหมู่ตายน่ะ เจตนาลาวก็สิยิงหมูป่าแล้ว ลาวบ่ได้เจตนายิงหมู่ลาวเด้ เจตนาลาวดีอยู่เด้ ลาวบ่ได้เจตนาฆ่าคน ดังนั้นแล้วจะเอาเรื่องสำคัญผิดในตัวบุคคลมาใส่บ่ได้ครับ เพราะเจตนาลาวบ่คือหมอที่จะยิงนาย ก แต่สำคัญผิดไปยิงนาย ข คิดว่านาย ข เป็นนาย ก แบบนี้นะ แต่ว่านี่สิยิงหมูครับ ยิงหมูยิงนก แต่ว่ามันกลายเป็นคน ถืกหมู่ตายเลย เจตนาลาวคือทำลายสัตว์ ฆ่าสัตว์ ล่าสัตว์ บ่ได้เจตนาฆ่าคน เจตนาลาวยังดีอยู่เด้ แม่นบ่ครับ ที่ไปลงโทษลาวว่า บางทีฆ่าคนตาย คือกรณีที่ผมเว้าถึงมันยิงผิดคนนะ บ่ได้ครับ แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องมาเบิ่งว่าเป็นหยังลาวคือเชื่อว่าหมู่ลาวเป็นหมู หมู่ลาวเป็นนก หนึ่ง ความมืด แม่นบ่ครับ มันบ่ชัดเจน สอง ก็เบิ่งบ่ดี ปราศจากความระมัดระวัง บ่เบิ่งว่ามันเป็นคนหรือหมู บ่ฮ้องบอกก่อน เฮ้ย ไผนั่น เสี่ยวเฮาบ่ หรือหมูป่าวะ ใส่เลย สวนเลย แม่นบ่ครับ ถือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ เมื่อเป็นประมาท กฎหมายเขียนไว้บ่ล่ะ ว่าประมาทยิงคนตายมีความผิด เขียนไว้แล้วเนาะ ผู้ใดประมาทเฮ็ดให้คนตาย ผู้ใดประมาทเฮ็ดให้คนได้รับบาดเจ็บ สมมุติว่าหมู่บ่ตายเนาะ บาดเจ็บสาหัสก็ว่าไปสาหัส บาดเจ็บธรรมดาก็ว่าไปบาดเจ็บธรรมดา ประมาทกฎหมายเขียนไว้ว่าบ่มีความผิด ก็ต้องรับโทษข้อหายิงหมูป่า แต่ว่ากลายเป็นคน รับโทษข้อหาประมาทเฮ็ดให้คนตาย บ่เบิ่งให้มันดีๆ ว่ามันเป็นคน <laughs> หรือหมูป่านะครับ กฎหมายก็เลยว่าเอาประมาทไป ซึ่งโทษมันน้อยกว่าเจตนาฆ่าไง ก็สมควรอยู่แล้วแม่นบ่ครับ ความยุติธรรมมันมีอยู่แล้วในโตของมันในข้อกฎหมาย คือถ้าเจตนาเต็มๆ เลย เจตนาบ่ดี เจตนาฆ่าคน เอาไปเต็มๆ เลยมึง ได้คุกประหารชีวิตไปเลย 20 ปีไปเลย จำคุกตลอดชีวิตไปเลย อันนี้ประมาท ประมาทเอาไปเลย 2 ปีครับ ฆ่าคนตายก็จริง ตายคือกันนะครับ แต่ว่าเจตนาเขาบ่ได้เจตนาฆ่าคนหรือฆ่าหมู เจตนาเขาสิฆ่าหมูป่านี่ ยิงนก ยิงเก้ง ยิงหยังก็ว่าไป ส่วนที่มีความผิดเขาไปบุกรุกป่าสงวนหรือไปล่าสัตว์ป่าบ่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เว้าเรื่องฆ่าคนเด้อ แต่เขาบ่มีเจตนาร้ายครับ เขาเบิ่งเจตนา เพราะทางอาญาผมบอกในตอนแรกว่า ครับ จะรับผิดทางอาญาต้องมีเจตนา ต้องเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผลของการกระทำนั่นครับ ว่าเฮ็ดไปแล้วมันเกิดหยังนะครับ ต้องเห็นผล เล็งเห็นผลเลย ยิงคนต้องตาย มันเห็นผลอยู่แล้วว่าต้องตาย อันนั้นก็คือเจตนา อ้าว ลาพี่น้องเวลาเบิดล่ะครับ ผู้ที่กำลังเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยในการไปการมา ผู้เฮ็ดงานก็ตั้งใจทำงานหาเงิน ปีหน้ามาเที่ยวกันใหม่ ว่ากันใหม่ครับ ลาพี่น้องจั่งพ้อกัน สวัสดีครับ